สำหรับใครนะครับที่กำลังหาหัวบอล ขนาดเล็กพกพาง่ายวันนี้ผมมีตัวเลือกมาแนะนำครับผมจาก K&F Concept นะครับ ในกล่องเขาจะให้มานะครับแบบนี้ หัวบอลขนาด 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ แป้นเป็นแบบระบบอาคาสวิตนะล็อกแบบนี้ แล้วก็น็อตแปลง เอาไว้ใส่ นะครับที่ท้าย แบบนี้ เพื่อแปลงจากเกลียว3/8นะครับเป็น1/4เช่นใช้กับพวกหัวขาตั้งไฟแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย อันนี้มาดูว่าหัวตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะฮะปุ่มปรับด้านนี้จะเป็นปุ่มสำหรับแพนนะฮะ แพนซ้ายแพนขวาได้เลย หลุด ล็อก แล้วก็ปุ่มปรับตัวนี้ ก็หมุนได้360องศาเนาะ ส่วนไอตัวปุ่มปรับตัวนี้ครับสมมติเราล็อกมาเสร็จแล้ว มันไปขวางหรือไปบังอะไรสักอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะ ดึงออกแล้วก็เปลี่ยนองศาใหม่แล้วก็ขันได้ ข้างบนก็จะมี ระดับน้ำสำหรับตั้งกล้องไม่ให้มันเอียงนะครับ แล้วก็ สกรูขันระบบอาคาสวิตซึ่งตัวแป้นของเขาได้ให้มานะครับ มีตัว stopper นะฮะก็เวลาใช้งาน ปลดกล้องก็ไม่ต้องกลัวหลุดทันทีนะครับยกเว้นคุณจะหมุนเร็วแรงเกิน ก็สมมติปลดปุ๊บมามันเลื่อนได้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หลุดทันทีนะ ต้องหมุนออกมาอีกถึงจะหลุด นี่แบบนี้ ส่วนการรับน้ำหนักนะครับ ตาม Spec แล้วเขาเคลมไว้ว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 22 ปอนด์หรือประมาณ 9 กิโลกรัมเลยนะครับโอ้เยอะมาก ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนี่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีคูปองก็สามารถลดราคาได้อีก เดี๋ยวผมเอาไปลองดูดีกว่าว่ามันจะสามารถรับน้ำหนักจริงๆได้ไหม เท่าที่เลนส์ผมจะมีเนาะ ทดสอบกันที่มุมแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ตั้งฉากแบบนี้เลยก็นี่เป็นกล้อง Sony A7C Mark II นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ 24-105 f4G นะครับ ก็นี่เห็นไหม สามารถล็อกปุ๊บอยู่ มุมแพนฟึบฟึบนี่ สบายมาก อันนี้ก็ถ้าเกิดวัดแต่คร่าวๆก็น่าจะ <laughs> เท่าไหร่อ่ะ กล้องมันประมาณ7ขีดอันนี้ประมาณเกือบ2โล แต่ว่ามุมนี้ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นมุมที่หัวบอลเขาค่อนข้างจะรับน้ำหนักเยอะสุดนะครับ ก็ทดสอบให้แล้วนะว่ารับน้ำหนักได้สบายมาก พอดีว่าผมไม่มีเลนส์อะไรที่มันใหญ่กว่านี้แล้วล่ะ มีแค่นี้ เนาะก็ตามการใช้งานครับ หัวบอลเล็กก็คงไม่มีใครเอาไปใช้กับเลนส์ที่ใหญ่มหาศาลมโหฬารหรอกครับ ก็ผมว่าไซส์นี้พกพาไปเที่ยวได้สะดวก แล้วมีการหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือใครที่ใช้ขาตั้งแบบพับเก็บแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนหัวบอลใหม่นะฮะ กลัวว่าหัวบอลนี้จะติด ผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันติดหรือเปล่า นี่นะครับ สามารถเก็บได้นะครับ ไม่ติด เดี๋ยวผมจะลองใส่กระเป๋าให้ดูนะ อันนี้เป็นกระเป๋าของเขานะ นี่นะครับ ใส่ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าขามันจะไปติดกับหัว ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะครับ หรือใน description นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว สวัสดีครับ